Chào các bạn สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาดูเนื้อหาใน บทที่ 11 นะครับบทสนทนาที่2นะครับ เรื่องของทุยเซืองอังเจลาหว่าไถ น้อยเจวียนเวยึง ถูบุย กัวเหาะนะครับ ก็คือทุยเซืองแองเจลาและไถนะครับ สนทนาเกี่ยวกับถูบุยนะครับก็คือ ถูบุยคืองานอดิเรกนะครับยึงก็คือ เป็นคำที่บอกว่ามีหลายๆนะครับ ในภาษาไทยเราอาจจะไม่ต้องแปลตัวนี้นะครับกัวเหาะก็คือของพวกเขานะครับ ทีนี้ก็มาดูการสนทนากันนะครับเริ่มจากไถคุยกับอังเจลาก่อนนะครับ อังเจลาcó những thú vui nào Angela thường thích làm gì khi rảnh นะครับก็คือ อังเจลามี งานอดิเรก ไหมนะครับ nào nào ก็คือไหนเนาะอังเจลามีงานอดิเรกไหนแต่จริงๆมันคือ อังเจลามีงานอดิเรกบ้างไหมนะครับ อังเจลา thường thích làm gì อังเจลานะครับโดยทั่วไปหรือเป็นประจำนะครับ thích làm gì ก็คือชอบทำอะไร khi rảnh ตอนว่างนะครับ แองเจลาก็ตอบว่าอังเจลา thường đọc sách và nghe nhạc thỉnh thoảng đi làm việc tình nguyện tại các bệnh viện hoặc trong cộng đồng Còn anh Thái นะครับ ที่มาดูคำแปลนะครับ thường ก็คือเป็นประจำหรือเสมอนะครับแองเจลา thường đọc sách นะครับ แองเจลาอ่านหนังสือเสมอ và nghe nhạc นะครับแล้วก็ฟังเพลงนะครับ thỉnh thoảng thỉnh thoảng ก็คือมีบ้างหรือบางครั้งนะครับ đi làm việc tình nguyện นะครับ Đi làm việc คำว่า làm việc tình nguyện ก็คือไปทำงานอาสาสมัครใช่ไหมครับ việc tình nguyện คืองานอาสาสมัคร làm ก็ทำนะครับ thỉnh thoảng đi làm việc tình nguyện นะครับบางครั้งนะครับไปทำงานอาสาสมัคร tại các bệnh viện นะครับในโรงพยาบาลนะครับ bệnh viện คือโรงพยาบาล hoặc นะครับหรือนะครับ trong cộng đồng หรือในชุมชนนะครับ cộng đồng ก็คือชุมชน Còn anh Thái แล้วคุณไถล่ะนะครับ ไถก็ตอบว่า tôi chỉ thích ngủ นะครับผม ชอบนอนเท่านั้นชอบนอนอย่างเดียวนะครับแล้วก็พูดว่า nói đùa đấy นะครับพูดเล่นนะครับ nói đùa đấy คือพูดเล่นนะครับ thực sự thì แปลว่า thực sự thì tôi mê đá banh นะครับ thực sự thì แปลว่าจริงๆแล้ว tôi mê đá banh ก็คือฉันชอบ đá banh คือฟุตบอลนะครับผมชอบฟุตบอล Mê นี่อาจจะแปลว่าชอบแปลว่าคลั่งไคล้ก็ได้นะครับซึ่งในที่นี้เขาหมายถึงว่า เขาก็มักจะไปทำอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลนั่นแหละนะครับ เข้าใจว่าไปเล่นฟุตบอลบ่อยๆนะครับ ถัดมานะครับถุยเซืองก็ตอบว่า ถุยเซืองchỉ thích xem thôi nhất là khi có cúp thế giới นะครับ ก็คือถุยเซืองนะครับ Thích xem thôi ก็คือ ชอบดูนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ร่วมกับ chỉ thôi นะครับ thích xem คือชอบดูแต่ว่ามี chỉ thôi อยู่หน้าหลังด้วยก็แปลว่าเท่านั้นนะครับก็คือถุยเซืองชอบดูเท่านั้นไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลนะครับ Nhất là khi นะครับ nhất là khi ก็คือ nhất là ก็คือโดยเฉพาะ khi ก็คือตอนที่นะครับ ก็ Cúp Thế giới มีฟุตบอลโลกนะครับ Cúp Thế giới คือฟุตบอลโลกCâu chuyện tiếp tục นะครับ câu chuyện ก็คือการสนทนา tiếp tục ก็คือ ดำเนินต่อไปนะครับ โอเคทีนี้ก็เป็นอังเจลาคุยนะครับ Cúp Thế giới thì ai mà chẳng mê นะครับ ฟุตบอลโลกนั้น ai mà chẳng mê คือใครจะไม่ชอบนะครับ ซึ่งมันมีความหมายตรงข้ามคือทุกคนชอบนั่นแหละนะครับแต่ว่าเขาพูดด้วยสำนวน ai mà chẳng mê ใครจะไม่ชอบ อังเจลา ไทยก็ตอบว่า thật không นะครับ Tôi tưởng người Mỹ Tôi tưởng người Mỹ mê banh bầu dục bóng chày và quần vợt thôi นะครับ thật không ก็คือจริงหรือนะครับอันนี้แปลกใจเพราะว่า เขาพูดทำนองนี้เพราะว่า อังเจลาเป็นคนอเมริกาแล้วมาบอกว่าชอบฟุตบอลโลกนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับไทยนะครับเพราะว่าคนอเมริกาเขาไม่ได้เตะฟุตบอล หรือไม่นิยมฟุตบอลมากเท่าไหร่นักนะครับ แล้วเขาพูดว่า Tôi tưởng người Mỹ ผมคิดว่าคนอเมริกา Mê banh bầu dục นะครับ ชอบหรือว่าคลั่งไคล้ banh bầu dục คืออเมริกันฟุตบอลนะครับ Bóng chày นะครับคือเบสบอลนะครับ và quần vợt thôi และเทนนิสเท่านั้นนะครับ อังเจลานะครับก็ตอบว่า Có lẽ Thầy nói đúng นะครับ อังเจลาก็ตอบว่า บางทีไทยก็น่าจะพูดถูกคือ อังเจลาก็เห็นด้วยกับไทยคือคนอเมริกาอาจจะไม่ได้ชอบฟุตบอลมากขนาดนั้นนะยกเว้นอังเจลานะครับเขาก็เลยพูดว่า có lẽ เดี๋ยวอ่านจบไอ้นี่จบก่อนก็ได้ Có lẽ Thầy nói đúng nhưng chắc banh cả na xá cầu và bóng rổ là những môn thể thao được ưa chuộng nhất còn Thùy Sương นะ อังเจลาก็ตอบว่า Có lẽ Thầy nói đúng นะครับบางทีไทยก็อาจจะพูดถูกนะครับคือ ในแง่ว่าคนอเมริกา ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ ชอบฟุตบอลมากนะครับเขาก็เลยไม่ได้ อธิบายว่าฟุตบอลเนี่ยอยู่ในกีฬาที่คนอเมริกันชื่นชอบนะครับ Nhưng chắc bạn cả na บางทีนะครับ อาจ nhưng chắc ก็คือบางเป็นไปได้ที่นะครับ banh cà na คืออเมริกันฟุตบอล sá cầu ก็คือเบสบอลนะครับ Và bóng rổ นะครับ Sá cầu นี่เป็นเบสบอลไหม เดี๋ยวขอดูโอเคเบสบอลนะครับ Và bóng rổ นะครับแล้วก็บาสเกตบอลนะครับ là những môn thể thao được ưa chuộng นะครับ เป็น những môn thể thao เป็นกีฬานะครับ được ưa chuộng ที่ได้รับความนิยมที่ถูกชอบนะครับ nhất ที่สุด Còn Thùy Sương แล้วถุยเซืองล่ะนะครับ โอเค อันนี้ก็ถามไปที่ถุยเซืองนะครับเดี๋ยวอ่านของถุยเซืองให้จบก่อน Thùy Sương rất mê đi bơi rồi sau đó về nhà ngồi đọc một quyển tiểu thuyết hoặc nghe nhạc cổ điển hoặc chơi vĩ cầm นะครับ ถุยเซืองตอบว่า Thùy Sương rất mê đi bơi ถุยเซือง ชอบนะครับว่ายน้ำมากนะครับ Rồi sau đó หลังจากนั้นนะครับ về nhà กลับบ้าน ngồi đọc một quyển tiểu thuyết นะครับก็คือนั่งอ่าน นิยายเล่มหนึ่งนะครับ Hoặc nghe nhạc cổ điển นะครับและฟังเพลง nghe nhạc ฟังเพลง cổ điển คือคลาสสิกนะครับและฟังเพลงคลาสสิก Hoặc chơi vĩ cầm นะครับแล้วก็เล่น vĩ cầm ก็คือเปียโนนะครับและ เล่นเปียโน โทษที hoặc ก็คือหรือโทษทีนะหรือเล่นเปียโนอันนี้ก็หรือด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ไถพูดว่า Vậy Thùy Sương có biết đánh đánh dương cầm không นะครับ vậy ก็คือถ้าอย่างนั้น Thùy Sương có biết นะครับ có biết ก็คือรู้จัก biết แล้วรู้จักนะ có biết คือรู้จักหรือสามารถนะครับ Đánh đánh dương cầm นะครับ dương cầm คือ ไวโอเปียโนนะครับ đánh đánh ก็คือการเล่นนะครับใช้สำหรับเปียโนนะครับ จริงๆมันแปลว่าเคาะนะแต่ว่าเราก็อาจจะ ในที่นี้ต้องแปลว่าเล่นนะครับถ้าใช้กับเครื่องดนตรีเปียโนนะครับ Biết đánh đánh dương cầm รู้จักเล่นเปียโนไหมนะครับ ทุยเซียงตอบว่า một chút thôi นะครับก็คือ một chút ก็คือเล็กน้อยนะครับ thôi ก็คือเท่านั้น một chút thôi เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูคำศัพท์นะครับ thú vui นะครับแปลว่างานอดิเรกนะครับ rảnh นะครับแปลว่าว่าง ส่วนมากก็ใช้กับเวลานะครับ ถ้าพูดว่างเฉยๆก็คือเวลาว่างนั่นเองนะครับมีเวลาว่าง ถัดมานะครับ tình nguyện นะครับ แปลว่าการอาสาสมัครนะนี่เป็นคำกริยานะครับ ถัดไปครับ bệnh viện หรือ nhà thương นะแปลว่าโรงพยาบาลนะครับ กงดงคือชุมชนนะครับ thực sự แปลว่าจริงๆแล้วนะครับ เมแปลว่า ชอบมากๆคลั่งไคล้นะครับ Nhất là แปลว่า โดยเฉพาะนะครับ nhất là Cúp Thế giới นะครับก็คือฟุตบอลโลก Tưởng นะครับแปลว่า คิดนะครับ จริงๆแล้ว ในบอกนี้ในเล่มนี้จะคำวงเล็บแบบนี้ mistakenly think เนี่ยแปลว่า คิดแบบผิดหรือหมายความ มีแนวโน้มว่าเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดนะครับแต่ว่า ผมดูภาพรวมๆคำว่าเตืองเนี่ยแปลว่าคิดเฉยๆก็ได้นะครับมันก็ไม่ถึงว่าคิดผิดอะไร ถัดมานะครับบานเบลสุก หรือว่าบันกานาหรือบันหมีแปลว่าอเมริกันฟุตบอลนะครับอันนี้3คำนะ มีความหมายเดียวกัน ถัดมาครับ bóng chày หรือ สาเกิลนะครับแปลว่าเบสบอล กวนเบิร์ดแปลว่าเทนนิสหรืออาจจะมีความอีกคำหนึ่งคือแทนนิสนะครับซึ่งแปลว่าเทนนิสเหมือนกัน กอแหลแปลว่า บางทีหรืออาจจะนะครับ bóng rổ แปลว่าบาสเกตบอลนะครับ Môn thể thao ก็คือกีฬานะครับ ưa chuộng แปลว่าชอบแปลว่าโปรดปรานนะครับ Bơi ว่ายน้ำ nhà แปลว่าบ้านนะครับ Tiểu thuyết นะครับแปลว่านวนิยายนะครับ Cổ điển นะครับคือ classical นะครับ แบบดั้งเดิมนะครับ Chơi นะครับแปลว่าเล่น Vĩ cầm นะครับหรือ violon นะครับแปลว่าไวโอลินนะครับ Dương cầm Dương cầm แปลว่าเปียโนนะครับแล้วก็ คำนี้ที่อาจจะไม่ถูกแปลนะผม น่าจะ คำหนึ่งที่เหมือนกับหลุดลงไปในรายการคำศัพท์ที่ไม่มีก็คือคำนี้เดี๋ยวนะผม เลื่อนขึ้นมาดูหน่อย โอเคครับ đánh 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 นะครับ đánh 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 แปลว่าเล่นที่ใช้กับไวโอลินนะครับ ซึ่งจริงๆมาจากคำว่าเคาะนะครับ ก็อาจจะเพิ่มคำว่า đánh đánh ด้วยนะครับ đánh đánh เอาไว้ตรงนี้นะครับแปลว่า play นะครับ แล้วก็ในวงเล็บอาจจะเป็น เปียโนนะครับ play แล้วก็ในวงเล็บเปียโนเพื่อให้รู้ว่าคำศัพท์นี้นะแปลว่าเล่นนะครับแต่ใช้เฉพาะเครื่องดนตรีเปียโน ถัดมานะครับมาดู language point นะครับก็ คำแรก nhất là นะมีความหมายว่าโดยเฉพาะนะครับ Tôi thích nhiều ca sĩ lắm นะครับ nhất là Khánh Ly ก็คือฉันชอบ ca sĩ ก็คือนักร้องเนาะ nhiều ca sĩ lắm ก็คือ ฉันชอบนักร้องจำนวนมากนะครับ nhất là โดยเฉพาะนะครับ Khánh Ly ก็เป็นชื่อนักร้องนะครับ Họ thường xem TV nhất là vào cuối tuần นะครับ พวกเขา มักจะหรือบ่อยๆนะครับดูโทรทัศน์นะครับบ่อยๆนะครับ nhất là โดยเฉพาะ vào cuối tuần ก็คือใน ปลายสัปดาห์นะครับก็คือใน weekend นั่นเอง คำศัพท์ใหม่นะครับก็มี ca sĩ นะครับนักร้องนะครับแล้วก็ cuối tuần นะครับก็คือสุดสัปดาห์ ถัดมานะครับสำนวน Ai mà chẳng ai mà chẳng นะครับก็คือใครจะไม่นะครับ เช่นนะครับ Ai mà chẳng thích ăn phở นะครับ ใครจะไม่ชอบ ทานเฝอนะครับ ใครจะไม่ชอบทานเฝอแปลแบบนี้ก็ได้ ซึ่งสำนวนนี้จริงๆมันมีความหมายตรงข้ามคือทุกคนชอบทานเฝอนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ Ai mà chẳng ghét những người nào nói láo นะครับ Ai mà chẳng ghét những người nói láo ใครจะไม่เกลียด คนพูดโกหกนะครับแสดงว่าทุกคนเกลียดคนพูดโกหกนะครับ ทีนี้ก็คำศัพท์ก็คือ nói láo หรือ nói dối นะครับก็คือพูดโกหก ส่วนคำนามก็คือ người nói láo หรือ người nói dối ก็คือคนที่พูดโกหกนั่นเองนะครับ ถัดมาครับ คำว่า có lẽ นะครับซึ่งมีความหมายว่าบางทีนะครับ ตัวอย่างก็คือ có lẽ họ đã về nhà บางทีพวกเขาได้กลับบ้านแล้วนะครับ Có lẽ họ sẽ bay vào Sài Gòn cuối tuần này บางทีพวกเขาได้บินไปไส้ง่อน เมื่อ เดี๋ยวนะ อ๋อจะโทษที Có lẽ họ sẽ bay vào Sài Gòn cuối tuần này บางทีพวกเขาจะบินไปไส้ง่อน ในสุดสัปดาห์นี้นะครับในปลายอาทิตย์นี้ โอเคสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับ Chào các bạn.